สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมษสิงห์แล้วก็ธนู ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 สำหรับคนโสดคะในช่วงนี้เนี่ยคุณพยายามใช้ชีวิตแบบสงบสงบเนาะพยายามนะคะในการที่จะไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายในเรื่องของใคร สนใจแล้วก็โฟกัสที่ชีวิตของตัวเองอย่างเดียว แต่ความสงบสุขอะค่ะมันไม่สามารถที่จะอยู่กับคุณได้แบบยืนยาวเลยเนาะเพราะอีกไม่นานนี้นะคะจะมีใครบางคนที่นำพาเรื่องวุ่นวายให้เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคนที่เราพูดถึงเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณได้ คนที่คุณเคยมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ คนคนนี้นะคะ เขากำลังเจอเรื่องที่หนักมากๆ แล้วเขาไม่รู้จะไปพึ่งพิงใครดี เขารู้สึกไว้ใจในตัวคุณมาก แล้วก็รู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นที่พึ่งแล้วก็ที่ปรึกษาให้เขาได้ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเดินกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าคุณโอเคไหมกับการช่วยเหลือเขา คุณก็โอเคนะ เพราะว่าคุณยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคนคนนี้นะคะ เพียงแต่ว่าการเข้ามาของเขาอ่ะ มันทำให้ชีวิตที่มันโอเคของคุณ ชีวิตที่มันราบรื่นของคุณนะต้องมามีปัญหา เพราะด้วยความที่คุณกับเขาสนิทสนมกันนะคะ ก็เลยทำให้โดนเพ่งเล็งจากคนที่ไม่ชอบเขาค่อนข้างเยอะ เรื่องของเขาก็เลยกลายมาเป็นเรื่องของคุณแทนในตอนนี้ คุณเนี่ยต้องพยายามมากๆเลยนะคะ ในการที่จะทำตัวให้เป็นกลาง แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะทำตัวเป็นกลางได้จริงๆ เพราะว่าคนเก่าๆของคุณน่ะเขาก็มีความ emotional คือถ้าสมมติว่าเขาเห็นว่าคุณเนี่ยไม่เข้าข้างเขา ก็จะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างดิวด้วยยากนะ เพราะว่าเขาใช้ในเรื่องของอารมณ์มากกว่าในเรื่องของเหตุผลนะคะทำให้คนกลางอย่างคุณอะอยู่ยากมากๆ คุณยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคนคนนี้ คุณยังคิดว่าการที่เขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ มันคือสัญญาณดี สัญญาณที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนอาจจะได้กลับมาคืนดี กลับมาสานความสัมพันธ์กันต่อ แต่อยากจะบอกคุณนะคะว่า คุณเนี่ยควรที่จะลองดูให้ดีๆในความสัมพันธ์ตรงนี้ว่าการที่เขากลับเข้ามาเขากลับเข้ามาเพราะว่าเขาเห็นเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่ดีที่แบบเขารู้สึกไว้ใจหรือเขากลับเข้ามาเพราะว่าเขาเนี่ยยังอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับเราต่อในฐานะคนรักหรือว่าคนคุยนะคะมันอาจจะมีการ หาผลประโยชน์กันในที่นี้ด้วยอ่ะเลยอยากให้ระวังนะคะ แต่ถามว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นคนที่เลวร้ายไหมคือเขาก็ไม่ได้เลวร้ายหรอกเพียงแต่ว่าบางทีอย่างเงี้ย เขาเห็นว่าเราสามารถที่จะช่วยเขาได้มันก็เลยทำให้เขาอะเข้ามาแล้วเขารู้จุดอ่อนของเราว่าเหมือนเราก็รู้สึกดีๆกับเขานะเหมือนเราก็ชอบเขาอะเขาเลยคิดว่ามันน่าจะง่ายนะในการที่จะเข้าหาเราแทนที่จะไปเข้าหาคนอื่นนะคะ ก็อยากให้ระวังตรงนี้เอาไว้นะเดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะเราได้เป็นไพ่ Understanding ตัวคนเก่าๆที่เข้ามานะคะเขาอะรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาคุณพยายามที่จะเข้าใจเขาต่อให้บางทีคุณอาจจะไม่ได้เข้าใจเขาแบบเต็ม 100% คุณเป็นคนที่คุยด้วยแล้วอะเขารู้สึกว่าคุณไม่ตัดสินเขาแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆ Religious factors นะคะหลายๆคนเนี่ยมีในเรื่องความต่างเนาะอาจจะเป็นแกปอายุที่ต่างกันหรือว่ามีเชื้อชาติมีศาสนามีความเชื่อที่ต่างกันนะคะก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ลงเอยกันแบบได้ง่ายๆอะ Passion ตัวคุณนะคะยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคนเก่าๆอยู่ยังอยากช่วยเหลือยังอยากปกป้องเท่าที่คุณจะสามารถทำได้ Soulmate นะคะ หลายๆคนน่ะคือด้วยความที่มันมีการห่างกันไปแล้วก็มีการวกกลับมาหลายๆครั้งนะคะคุณอาจจะมีความคิดนะว่าที่มันวกกลับมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเราสองคนอาจจะเป็นคู่กันก็เลยตัดกันไม่ขาดนะคะก็เลยทำให้บางทีอย่างเงี้ยคุณมี soft spot สำหรับคนคนนี้ไม่ได้ดูหรอกว่าการเข้ามาของเขาอะมันเป็นการเข้ามาโดยบริสุทธิ์ใจหรือว่าเป็นการเข้ามาแบบที่มีผลประโยชน์แอบแฝงเข้ามาด้วยนะคะ ก็อยากให้ใช้สติเนาะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะถ้าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์อะก็ควรที่จะออกห่างหน่อยเนาะรักษาระยะห่างแต่ถ้าเราคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่เราสามารถไว้ใจได้เขาเข้ามาเพราะว่าเขารักแล้วก็ยังผูกพันกับเราจริงๆอะ ก็โอเคก็ไปต่อได้นะคะอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสดเดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุย สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยในช่วงก่อนหน้านี้ค่อนข้างเดือดเป็นไฟเลยนะคะ สาเหตุที่เป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวคนคุยของคุณนะเขามีความ emotional สูงมากๆ เป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะคะ เป็นคนที่น้อยใจง่ายขี้งอนนะแล้วก็ไม่ค่อยรับฟังเหตุผลสักเท่าไหร่ทำให้บางทีนะคะ ตัวของคุณก็ปรับตัวเข้าหาเขายาก คุณไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้เขารู้สึกพอใจ เพราะทุกครั้งอ่ะแบบบางทีคุณคิดนะว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดแต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็งอนก็ต้องทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแย่ค่ะจากการกระทำหรือว่าคำพูดของเขา แล้วคุณอ่ะก็เริ่มตั้งคำถามว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันยังสามารถไปต่อในอนาคตได้อีกไหมถ้าสมมุติว่าตัวคนคุยของคุณเขายังทำนิสัยแบบนี้นะคะ คุณรู้สึกอึดอัดใจเพราะคุณเนี่ยก็ยังรู้สึกดีๆกับคนคนนี้นะแต่ว่าคุณมองเห็นนะว่าอนาคตข้างหน้ามันคงลำบากแน่ๆถ้าเขายังไม่เปลี่ยนนิสัยนะคะ ตัวคนคุยของคุณเขาคนนี้นะคะสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีนสาเหตุนะคะที่นิสัยของเขาเป็นแบบนี้คือเรารู้สึกว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาโดยแบบตามใจมากๆเลยอะดูสิถูกเลี้ยงดูมาเป็นแบบ The Fool อะอยากทำอะไรก็ทำบางทีไม่จำเป็นที่จะต้องไปคิดถึงจิตใจใครมากนะคะขอให้คิดถึงตัวเองอะให้มากที่สุดมันเป็นการเลี้ยงดูมา แบบนี้อ่ะก็เลยทำให้บางทีเขาไม่ได้คิดถึงใจของคุณนะคะเขาคิดถึงแค่ความสุขแล้วก็ความต้องการของเขาแต่เราเชื่อนะว่าถ้าสมมติว่าคุณนะคุยกับเขานะคะพยายามคุยกับเขาด้วยเหตุผล คนคนนี้เขาจะค่อยๆคิดได้แล้วก็จะพยายามปรับตัวให้เข้าหาคุณเพราะข้างในใจของเขาอะเขารู้สึกดีมากๆเลยกับคุณและเขาอะคาดหวังกับความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้นะคะเขามองอะว่าอนาคตระหว่างคุณทั้งคู่มันคือการที่คุณสองคนได้คอมมิตในความสัมพันธ์กันได้มีการสร้างอนาคตดีๆร่วมกันนะคะคนคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่จะเทคุณนะเขาอาจจะงอนนะเขาอาจจะขี้น้อยใจนะคะทำให้คุณต้องง้อเขาบ่อยๆก็จริงแต่ถามว่าเขาเคยคิดที่จะเลิกคุยกับคุณไหมมันไม่ได้มีความคิดที่อยากจะเลิกคุยอ่ะมันมีแต่ความคิดที่อยากที่จะทะเลาะกันแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วคุณก็ตามง้อเขานะคะเขาคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันคงไม่แย่จนถึงขั้นที่ว่าจะต้องเลิกคุยเลิกรากันไป เรามองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันยังสามารถไปต่อได้นะคะถ้าคุณสองคนได้มีการเคลียร์ใจกันได้มีการเปิดใจแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันให้มากกว่านี้อ่ะคือคุณต้องพยายามทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้นะคะว่าอะไรคือข้อเสียของเขาแล้วก็เขาควรที่จะปรับปรุงตัวยังไง เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ cleansing ตอนนี้นะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยต้องการการถูก ทำให้มันมีความ positive มากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างมีความ toxic แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ toxic มันไม่สามารถที่จะไปต่อในระยะยาวได้นะคะ Love yourself first ไพ่อยากให้คุณรักตัวเองให้มากๆนะคะ อยากให้ลองไตร่ตรองดูให้ดีๆว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันทำให้คุณสุขหรือว่าทุกข์มากกว่ากัน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสัมพันธ์มันทำให้เราทุกข์มากจนเกินไป ไพ่อยากให้คุณเนี่ยพยายามถอยห่างออกมา เพราะว่าคุณนะคะ สมควรที่จะได้รับความรักที่ทำให้คุณมีความสุขมากกว่านี้ อยากให้คุณเนี่ยหาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง Heart to Heart Conversations นะคะ ตอนนี้เนี่ยการเปิดใจคุยกันดูจะเป็นออปชันที่ดีที่สุดระหว่างคุณกับคนคุยนะคะ หลายๆอย่างถ้าเราไม่เคลียร์ใจกันตั้งแต่เริ่มแรกอะมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันมี time bomb อยู่ แล้วก็มันก็จะยากมากๆเลยในการที่จะไปต่อแบบยืนยาวในอนาคต Reconciliation นะคะไพ่บอกนะคะว่าถ้าคุณได้มีการเคลียร์ใจกันน่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมันไม่มีทางแย่ลงนะ มันมีแต่จะดีมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ในระยะยาว ถ้าคุณเนี่ยมีความกล้ามากพอ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงนี้จะต้องเน้นเนาะในเรื่องของการฮีลใจซึ่งกันและกันให้ได้มากที่สุด สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีปัจจัยภายนอกที่เข้ามาส่งผลกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเข้าอย่างจัง โดยเฉพาะในเรื่องความเครียดความกดดันนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการงานที่ตอนนี้ภาระหน้าที่มันหนักมากๆ แล้วคุณเนี่ยเครียดคุณรู้สึกว่าคุณแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ หรือไม่นะก็เป็นในเรื่องของการเงินที่มันชักหน้าไม่ถึงหลัง มันติดขัดมากๆเลยอะทำให้คุณเกิดเป็นความกดดันเกิดขึ้นนะคะพอคนสองคนเนี่ยที่มีความกดดันมาอยู่ด้วยกัน มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเราจะทะเลาะกันได้ง่ายกว่าเดิมมากๆ ในช่วงนี้เนี่ยไพ่นะคะ ก็เลยอยากที่จะแนะนำให้คุณลองออกไปทำอะไรใหม่ๆ สิ่งที่คุณทำนะคะ ควรที่จะฉีกไปจาก ไลฟ์สไตล์เดิมๆของคุณนะคะ บางคนไลฟ์สไตล์เดิมๆของคุณคือการทำงาน การที่เราไม่ได้พักเลยอะไพ่อยากให้คุณเนี่ยลองไปท่องเที่ยว ลองไปหาคาเฟ่ใหม่ๆ ไปหาร้านอาหารใหม่ๆดูนะคะ ทำอะไรที่มันฉีกกรอบของคุณไปเลยอะแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ กลับมาโอเคอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยที่สุดอะคือเราก็จะได้มีโมเมนต์ดีๆด้วยกันมากขึ้น ไม่ใช่มีแต่จะทะเลาะกันนะคะ คนรักของคุณนะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน ไพ่นะคะ อยากให้คุณระวังเรื่องอารมณ์ให้มากๆนะในช่วงนี้นะคะ มันมีโอกาสสูงอะที่เราจะมีการระเบิดอารมณ์ใส่กันนะคะไพ่ The Tower ขึ้นมาเนาะ มันเป็นไพ่ที่ก็รู้กันอยู่นะคะว่าค่อนข้างมีความรุนแรงถ้าเกิดขึ้นนะ ถ้าสมมติเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะอารมณ์กันได้ มันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันดีมากขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณอะโดยรวมแล้วมันไม่ได้แย่เลยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีด้วยซ้ำอะเพียงแต่ในช่วงนี้มันอาจจะมีหลาย ๆ อย่างเข้ามาแล้วมันทำให้ สิ่งที่มันเคยดีมันไม่ได้ดีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่มันทำให้เราหงุดหงิดอะไรที่มันทำให้เราเครียดได้อะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ถูกผลกระทบไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมเนาะว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ action นะ บางคนรู้นะคะว่าในช่วงนี้เราเหนื่อยเกินไป เราต้องการการพักผ่อน เราต้องการการรีแลกซ์ตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลย คุณได้แต่คิดแต่คุณไม่ได้ทำสักทีอ่ะ เพราะคุณมัวแต่พะวงนะคะ พะวงว่าที่ทำงานจะอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีเรา พะวงว่าเอ้ย ถ้าเราไปสักคนหนึ่งอ่ะ ใครจะคอยแบบดูแลคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ย คือไพ่อยากให้คุณตัดความพะวงของคุณทิ้งไปนะคะ แล้วก็ take action ทำอะไรสักอย่างคุณต้องลงมือได้แล้วนะ Children ไพ่อยากให้คุณมีความสุขให้ได้แบบง่ายๆนะคะ อย่าไปสร้าง condition ในการที่เราจะมีความสุขในชีวิต บางคนนะคือเราคิดว่าเราต้องถูกหวย 10,000 ก่อนแล้วถึงจะมีความสุขได้นะคะ ไพ่บอกว่าลองหาความสุขรอบๆตัวดู เช่น บางทีได้ไปกินไอติมร้านที่ชอบอะ มันก็สามารถทำให้เรามีความสุขได้เหมือนกันนะ Playfulness นะคะ แล้วก็ very soon นะคะไพ่บอกนะว่าอยากให้คุณเนี่ยกลับมามีความสุข อยากให้คุณกลับมามีความร่าเริงกันอีกครั้งนะคะ ทั้งสองคนเลยทั้งคุณแล้วก็คนรัก เพราะที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันดูตึงเครียดมากๆเลย แล้วก็ดูไม่มีความสุขด้วยกันทั้งคู่นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจอ่ะควรที่จะตัดสินใจได้แล้วนะว่าคุณน่ะจะทำยังไงต่อนะคะ จะพากันไปเที่ยวจะไปรีแลกซ์หรือจะยังจมอยู่กับความทุกข์ความเครียดแบบนี้ต่อไป ทุกอย่างอ่ะคือคุณต้องตัดสินใจนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่เนาะ การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel BOBBI'S Tarot กันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ